Oh, remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound.
สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานเลิฟพัทยานะคะ เรามาอยู่กันที่เวทีของกสทช ค่ะ เป็นการสัมมนาผู้บริโภคสื่อวิทยุโทรทัศน์ระดับภูมิภาคนะคะ ครั้งนี้ก็จัดที่จังหวัดชลบุรีค่ะ เราจะอยู่ที่นี่ทั้ง 2 วันเลยนะคะ 25-26 สิงหาค่ะ
Everything I need is written all over your face. Baby, I can feel your halo.
เป็นข้อมูลที่น่าจะมีการในเรื่องของการให้ความรู้ และอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของกสทช.ที่ให้งบโฆษณากับบริษัทต่างๆ ส่วนใหญ่ให้งบไปเนี่ยผมว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
Now, baby, I'm sure. And I just can't wait till the day when you knock on my door. Oh, now, now, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, I'm walking on sunshine. Whoa, and don't it feel good? All right now. Oh, I can feel your halo. Oh, yeah.
คือตอนนี้ทุกคนจับจองที่ดินบนอากาศโดยไม่มีโฉนดค่ะอยากทำอะไรก็ทำต่อไปกสช.จะวางแล้วให้โฉนดแล้วสุดท้ายใครไม่มีโฉนดคนนั้นก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะ
ต่อมาก็เป็นในเรื่องของอันนี้เป็นในพื้นที่ของพัทยานะคะพัทยาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะน้องๆสาวประเภทสองอย่างดิฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เข้ามาอยู่ที่พัทยาเนี่ย หลายๆคนก็จะคิดว่ามาพัทยาต้องมาทำอะไรกันเลยขายบริการทางเพศแล้วก็ยังบอกว่าพวกดิฉันเนี่ยเป็นมิจฉาชีพซึ่งเวลามีลูกค้าหรือแขกชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเขาให้ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำว่ามิจฉาชีพมันเกิดขึ้นกับทุกคนนะผู้หญิงก็มีผู้ชายก็มี
แล้วก็ผู้ดำเนินรายการใช้ทัศนคติส่วนตัวในการทำข่าวใส่มากเกินไป แล้วก็เยาวชนขาดการแนะนำการดูแลจากผู้ปกครองก็คือปล่อยให้เด็กบึงกินอยู่คนเดียวไม่มีการแนะนำว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรนะคะ
ค่ะ
มันมีปัญหาในเรื่องของผังรายการแล้วก็ คุณภาพผู้ดำเนินรายการอันนี้ก็คือเขาจะมุ่งเน้นไปเรื่องของพิธีกร
สวย
ต้องสวย
กำลังดัง
ประชาชนต้องร่วมกันตรงจุดนี้ นะคะดังนั้นเนี่ยกสทช.จะเข้มแข็งได้ก็เมื่อประชาชนช่วยกัน ไปเรียกร้องนะคะหรือว่าช่วยกันตรวจสอบนะคะ
มันคือกระบวนการปฏิรูปสื่ออะค่ะ เพราะฉะนั้นเราคงไปรอว่ากลไกอันเนี้ยเข้มแข็งแล้ว
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งถึงจะเข้มแข็งไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งการปฏิรูปสื่อที่ได้ผลและแท้จริงก็คือว่าประชาชนต้องเข้ามามีส่วนร่วมทำให้กลไกต่างๆเนี้ย
ค่ะ
ทำหน้าที่ของตัวเองได้
เพราะฉะนั้นผมเพิ่งมีความรู้สึกเดี๋ยวนี้เลยว่าเมื่อคืนนี้เลยว่าเราจะต้องทำงานในระดับของอารมณ์ เราต้องให้ผู้บริโภคเนี่ย เกิดอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่าง เพื่อให้เขาเท่าทันสื่อ ทำไมผมถึงเกิดความคิดนี้รู้ไหมครับ เพราะว่าผมพบว่า สื่อโดยเฉพาะโฆษณานะครับ เขา ทำงานกับอารมณ์ของคนครับ ไม่เชื่อลองดูโฆษณา